นี่คือแนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว EURUSD สกุลเงิน EURUSD เรามองว่าตลาดอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนว รับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา 1.13362 ถึงราคา 1.12783 กลยุทธ์ในการซื้อขายรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low และรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA buy ที่โซนแนวรับ swing low เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA buy ใน time frame H1 ให้เรา buy กลับขึ้นไปเก็บ TP ที่ราคา 1.13962 TP ที่ 2 อยู่ที่ราคา 1.14238 Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา 1.12649 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ EURUSD